สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสรภูมิครับมาพบกับท่านทางช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้ก็มี หลายเรื่องครับที่จะมาคุยกัน กับท่านผู้ฟังกับ เอฟ ซี นะครับ ท่านจะเห็นข่าวตอนนี้ครับโอ้โหมันดังเหลือเกินครับมันกลบหมดเลยตั้งแต่ร้านทองมาแล้วนะ นะตั้งแต่ร้านทองมาแล้ว วันนี้เอาเบาๆหน่อยหนึ่งนะ <laughs> ต้องบอกว่าเบาๆหน่อยหนึ่งตั้งแต่การซื้อทองไล่ขายทองกันมาแล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเป็น เขาเรียกว่า เป็นดิไอคอน ดิไอคอนเนี่ย ผมต้องบอกว่า ชั่วโมงนี้ครับ รายการโหนกระแส ต้องเอ่ยชื่อนิดหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดหนึ่งครับ ต้องบอกถ้าใครหิวแสง นะครับ หิวแสงต้องกินข้าวแดงในคุก ตอนนี้ ถ้าไม่สะอาดพอถ้าไม่เชื่อ ว่าตัวเองเนี่ย ขาวพอครับ เข้าไปโดนหมด นะ พี่น้องก็เห็นนะในในช่วงระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นดีไอคอนนะครับเข้าไป นะครับไม่ว่าจะเป็นดารงดาราต่างๆที่เข้าไป นะครับ โดนเกลี้ยงนะโดนเกลี้ยงเข้าไปชุดแรกสิบแปดคน นะฮะ ชุดพวกนี้ก็ นะเพี้ยนพ่านอยู่หน้าจอโหนกระแสครับ นะ ล่าสุดครับ เขาเรียกว่าพันกันไปพันกันมาครับ มีทนายอีก นะครับมีทนายอีก เข้าโดดเข้าไป อยู่วงโคจรนี้ครับ นะ เขาเรียกว่า ใช้วาทกรรมล่อกันไปล่อกันมาครับเนี่ยเอาไปออกรายการโหนกระแส นะ ก็เรียบร้อยอีก นั่น หมายความว่าไม่ขาวสะอาดจริงไม่เนี่ยอย่าไปว่าคนอื่นเขานะ ต้องบอกว่าอย่าไปว่าคนอื่นเขา เดี๋ยวจะโดนก็ให้ครับ และล่าสุดนี่ฮะ ล่าสุดนี่ก็ มีอดีตดารา และก็ เก๊คนหนึ่ง นะฮะที่จริงนะ กลุ่มกลุ่มนี้นะครับ หรือเพจเพจนี้นะครับผมก็เป็นเพื่อนอยู่ผมก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วบอกผมเป็นเพื่อนอยู่เพราะว่าสายนี้ผมก็พอรู้จักบ้างนะครับ ก็คือ เหมือนที่ มีดาราคนหนึ่งนะครับหมายถึงถึงที่ดังๆนะครับผมเอ่ยชื่อไม่ได้ไม่ได้เสียหายนะนะไม่ได้เสียหายนะแต่ผมผมพูดตามข่าวนะก็ฟิล์มรัฐภูมิครับ คุยกับ แฟนของคุณพอ นะคุณพอนะครับว่า นะ ถ้าไปออกรายการนะครับออกรายการโหนกระแส ต้องให้ เก๊ไปด้วย ต้องให้เก๊ออกด้วย ให้เก๊เข้าประกบด้วยนะครับในความหมายเป็นอย่างนั้นครับ มันก็เลยบอกว่าคล้ายๆว่าเออ เก๊เขา เขาจะอยากออกอ่ะเหมือนแบบว่าอยาก อยากมีแสงในตัวต้องบอก <laughs> อยากมีแสงในตัวนะฮะ อยากมีแสงในตัวเป็นไงล่ะครับทีนี้ครับ คนเวลาออกไปโหนกระแสนี่ครับ ต้องบอกว่าเก๊เขาไม่เคยไปออกโหนกระแสนะครับเป็นครั้งแรกที่ออกไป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 ออกโหนกระแส นะฮะ พอโผล่หน้าไปปั๊บ คนเนี่ย นักเลงคีย์บอร์ดต่างๆนี่ครับเขาก็ เริ่มแล้วครับ เริ่มตั้งคำถามว่าคนนี้เป็นใคร มียศตำแหน่งอะไรทำงานอะไร เนี่ย รายการเองไม่เท่าไหร่หรอกครับ รายการอ้าวอยากออกออกไป นะอยากออกออกไปนะครับ นะฮะตามที่ ได้ยินมาครับ นะ ว่าอยากออกออกไปครับอยากออกก็มานะครับมาชี้แจงครับ แต่คนออกเนี่ยคนอยากไปอยากออกไปโหนกระแสนี่ครับถ้าหน้าแปลกๆหน้าใหม่ๆ นะครับ เข้าไปแบบว่าเป็นเจ้าจี้เจ้าการนะครับเป็นแบบว่าเออฉันรู้ทุกเรื่องอะไรทุกเรื่องประมาณนี้ฮะ นักเลงคีย์บอร์ดเขาก็จะค้น คนนี้เป็นใคร มาจากไหน โคตรเง่าเหล่ากอเป็นใคร เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นครับ แล้วทีนี้เขาจะได้รู้แล้วว่า คนนี้มาจากไหน นะครับ มันครบนะต้องบอกว่ามันครบนะครับนะ ถ้าบ้านเมืองเนี่ย ถ้า ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษากฎหมาย ไม่สามารถล้วงเข้าไปถึงพวกนี้ได้ครับ มันก็จะเป็นอาการอย่างนี้ครับสื่อมวลชนแบบนี้แหละครับเข้าไปล้วง ล้วงเพื่อ ให้สกิดสะเกาให้ประเทศชาติมันดีขึ้นน่ะต้องบอกงั้นครับ ผมมองไม่เหมือนใครนะ หลายคนมองบอกว่าเอ๊ะรายการโหนกระแสนี่แปลก นี่เอาคนมาฆ่าหรือเปล่า เอาคนมาติดคุกหรือเปล่าที่จริงแล้วครับถ้าขาวสะอาดจริงไปนั่งนะครับมันไม่มีปัญหาหรอกครับ มันไม่มีปัญหาครับ แต่ส่วนมากจะเบื้องหลังดิครับ เบื้องหลังจะเป็นแบบนี้ ส่วนจะผิดจะถูกหรือไงหรือไงเนี่ยครับที่เขา นะค้นหาหรือเขาสืบเสาะมาเนี่ยครับ และเรื่องไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้า นะ แจ้งความนะครับมีหมายจับเข้าไปนะครับ ส่วนจะผิดจะถูกนะครับอยู่ที่ชั้นศาลครับไปสู้กันในชั้นศาล ตอนนี้กระแสแรงมากครับ กระแสแรงมาก ใครทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ต่างๆครับ โดนหมดนะครับทำให้คนขยาดครับ ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าทำอะไรเลยครับตอนนี้ครับ มันเหมือนมันคล้ายๆว่าปลาตัวเดียวเน่าทั้งข้อง ภาษาอีสานเขาเรียกอย่างนั้นครับ เนี่ย นี่คือเหตุผลนะครับนะ ที่วันนี้ผมต้องพูดไง ที่จริงแล้วครับ ระบบเครือข่าย ระบบขายตรงเนี่ยครับ ที่สคบเขาอนุมัติมาเนี่ยครับ เขาจะมีระบบการจ่าย ระบบการทำงานโอ้หลายอย่างครับ นะ โครงสร้างการตลาดแผนการตลาดเป็นยังไงครับเขาต้องยื่นไปที่ นะ ผู้คุ้มครองผู้บริโภคครับ และเขาถึงออกใบอนุญาตออกมา มันเริ่มมาพังตั้งแต่เอาเงินเอาระบบเครือข่าย ขายตรงนี่ครับที่บ้านเราที่บอกขายตรงนี่ครับเนี่ย เอาไปว่าเอาไป อะไรไปปั่นเงินวอลเล็ตมั่ง นะครับ เอาไปทำที่นอกเหนือจากที่สคบเนี่ยอนุมัติ อนุญาตครับ บางทีก็ไปปั่นเป็นเงินมหาศาลทีเดียวครับ มันถึงเกิดเหตุขึ้นมานี่ครับ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นราชการอยู่เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เนี่ย นะครับเขาให้ไปรักษากฎหมายแต่ไม่รักษากฎหมายเอากฎหมายไปทำโน่นทำนี่ไม่นอกเหนือจากนั้นนะเหมือนกันครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยเครือข่ายเลยเฮ้ยขายตรงเลยยี่เลยมันไม่ใช่นะครับ บริษัทที่เขา ทำมาทำแบบถูกต้องก็มีครับ แต่พวกที่รวยเร็วนี่ครับ อยากรวยเร็วปั่นครับ เหมือนกินหัวคิวอ่ะ กินค่าส่วนต่างอ่ะประมาณนั้นครับ มันทำให้ เศรษฐกิจมีปัญหาเหมือนกันนะครับอย่าลืมว่า บริษัทขายตรงต่างๆเนี่ยทำเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านก็มีนะครับ นะฮะ สามารถดึงสมาชิกจากต่างประเทศมาลงทุนได้ครับ มาซื้อสินค้าได้ครับ นี่คือบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายครับ ผมพูดถึงบริษัทที่ถูกต้องทำถูกต้องนะ จ่ายทุกอย่างถูกต้อง ส่งระบบเข้าไปที่สคบถูกต้องครับ เขาก็เสียภาษีเหมือนกันครับ แต่ส่วนมากก็จะไปทำไงล่ะครับไปเล่นบิตคอยน์มั่งนะครับ ไปวอลเล็ตมั่งนะครับไปเทรดมั่งครับ ไอ้เทรดถูกต้องก็มีนะ แต่เทรดเอาเอาเอา เขาเรียกว่าเอา ทีมมาปั่นกันนะเขาเรียกมาปั่นกันนะ <laughs> มาปั่นกันครับ มันก็เลยมีปัญหาเนี่ยครับ เนี่ย เขาก็จะตีบอกว่าทุกวันนี้ครับเอามาปั่นเอามา เล่นนอกแผนกันนี่ครับ ผลสุดท้ายครับ ไม่มีเงินจ่าย ก็เหมือนมาลงทุนนี่นะครับ เออเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ ซื้อสินค้าอย่างนี้ได้เท่าไหร่นี่ครับ ผลสุดท้ายไม่มีเงินจ่ายกันมันก็เลยมีปัญหาครับ ถ้าจ่ายมากๆก็เป็นโอเวอร์เปย์ และอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจต่างๆมันก็เลยต้องบอกว่าย่อยยับไปหมดครับ คนที่เขาทำดีคนที่เขาขาย ทำมาค้าขายถูกต้องก็พลอยไปด้วยครับ โดนไปด้วยครับ แต่ก็ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านตอนนี้ก็ถือว่าครบนะ นะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่เข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นตำรวจ รวมกันเลยครับอยู่ในโรงเรียนกำแพงนะโรงเรียนประจำกันหมดครับ เนี่ย ครบมากครับตอนนี้ครับ มีหลายคนบอกไม่น่าออกไปออกเลยนะครับ แต่อยากบางทีนะ คนก็อยากไปสร้างตัวตนอยากให้คนรู้จักครับ แต่มันก็เป็นพิษเป็นภัยเหมือนกันนะอย่างที่ผมว่าครับ นะ มันก็เป็นพิษเป็นภัยเหมือนกันครับ ยังมีอีกเยอะครับบริษัทเยอะแยะครับตอนนี้ครับ ยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวจะตามมาอีกเยอะ คอยดูสิครับ นะ จะทำยากขึ้นครับ พี่น้องคอยดูนะครับ จำคำหนุ่มเสรภูมิไว้ครับ ยังมีอีกเยอะเชื่อผมสิ นะฮะ เดี๋ยวก็ดังอีกครับมีครับล่ำๆก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันครับ แต่ก็แปลกดีนะครับตอนนี้ครับ เขาบอกว่าคนหิวแสงไปกินข้าวแดงเสียก่อนนะครับ ถูกต้องครับตอนนี้ฮะ ฝากไว้นะครับพี่น้องจะทำอะไรตอนนี้ครับจะลงทุนอะไรระวังระวังนะครับ อย่าไปเชื่อใคร ง่ายๆครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ กับคลิปนี้สวัสดีครับ